สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ วันนี้สาวปานก็จะมาส่งตัวเล็กนะโรงเรียนนะคะนี่นะคะ ใส่เสื้อแขนยาวนะคะอากาศก็เย็นนะคะ ก็มาเจอแม่คำใสนะคะ มีเรื่องด่วนนะคะ มาขอความช่วยเหลือนะคะ กับแอดมินนะคะ น้องแอนนะคะ ของมนโอมโฮมซับนะคะ ก็เห็นแม่คำใสจอดอยู่นะคะ ก็น่าทำเกี่ยวกับระบบ YouTube นะคะค่ะ นี่ก็ถามน้องแอนนะคะ
อันนี้ละ เออ นี่ก็ขั้นเลย
คันแล้วอยู่แต่มันมีเห่า
โฆษณามี
นี่นะคะ ก็ทำเกี่ยวกับโฆษณานะคะ
แล้ว จะต้องถูกแล้ว
นั่น
แต่มันไม่เข้ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่า
นี่ต้องมาปรึกษาน้องแอนด่วนนะคะปะเดี๋ยวเราก็จะไปบ้านกกตูมนะคะ ณที่นี้นะคะแอดมินก็มาช่วยกันนะคะ ที่มนโอมโฮมซับนะคะ ค่ะ
ที่หนึ่งสอง
วันนี้นะคะ ได้เนื้อ ซื้อเนื้อไปสามกิโลนะคะนี่ เนื้อ เนื้อสามกิโล โอ้ยเดี๋ยวไว้ตรงไหนนะ หนักเลยเอาไปตากแห้ง ไว้ให้ลูกๆกินนะคะ อ่ะเอาเนื้อไว้นี่ นี่เนื้อ เนื้อ ไข่ไก่หนึ่งแผง ไข่ไก่หนึ่งแผง อือหือ ไข่ไก่หนึ่งแผง ไม่แตกมั้งไข่ ไข่หนึ่งแผง ได้รองเท้าให้ลูก ได้รองเท้าให้แม่ ขาดแล้วรองเท้านะคะ ค่ะ ได้รองเท้าให้ลูกให้แม่นะคะ เดี๋ยวจะไปหากินข้าวเช้าแล้วหิวข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูรถก่อนนะคะ ดูรถที่ซ่อมไว้ด้วยนะคะ ไปส่งตัวเล็กไปโรงเรียนนะคะ จะไปดูตัวเล็กด้วย ดูเพิ่นเดินเลาะไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ หนักเลยไม่ได้ถ่าย ได้เนื้อเอาไปหั่นหั่นตากแดดนะคะ ลูกชอบกินนะคะ หมักกระเทียมด้วยนะคะ ใส่เกลือใส่ชูรสนะคะไปไปกันต่อค่ะ มาดูรถนะคะที่จะซ่อมไว้นะคะ ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนบังโคลนหน้านะคะ ล้อนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่หมดนะคะ ยางนอกยางในนะคะ นี่แล้วก็จะประกอบ อันนี้เชื่อมต่อโช้คตัวนี้ก็เปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่ นี่ นี่ แล้วก็มาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายด้วยนะคะ มาเจอพ่อนิ่มนะคะ
เป็นแต่ซื้ออยู่ลอตเตอรี่ค่ะแต่มันเขาบ่ได้หัก
นี่ แม่ออฟเบนซ์นะคะ ไม่ได้นัดหมายกันจริงๆนะ มาเจอกันเลย
เขาก็โอนให้เลย
มาเจอกันทั้งทีนะคะ นี่ จ้าสตาร์ทมือ แล้วก็เปลี่ยนแบตนะคะ เปลี่ยนแบต สตาร์ทมือ เปลี่ยนหลายอย่างอยู่นะคะค่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ค่ะก็ ไปดูรถด้วยนะคะแล้วก็ซื้อของมาด้วยนะคะซื้อรองเท้านะคะให้ลูกชายดูซื้อหน่อไม้มาด้วยนะ เดี๋ยว อะไรนะเขาเรียกว่าเดี๋ยวอัดไว้เนาะอัดแพ็คใส่ถุงไว้นะคะค่ะ ไว้เก็บไว้กินนะคะ อัดใส่ถุง นี่หน่อไม้นะคะ เพื่อนเป็นคนรู้จักนะเพื่อนขายให้ราคาถูกนะคะค่ะก็เลยซื้อเพื่อนมานะคะซื้อพี่เขามานะคะหน่อไม้สดๆนะคะนี่เป็นหน่อไม้ไร่นะคะจะหมดแล้วหน่อไม้ไร่นะคะ ค่ะ รองเท้าลูกชายก็ขาด แม่ก็เลยซื้อมาให้อันนี้รองเท้าป้าสมรนะซื้อให้นะคะ ขาดแล้วนะคะก็เลยซื้อคู่ใหม่ให้เพื่อนนะคะ ซื้อคู่ใหม่ให้เพื่อน ถึงบ้านแล้วนะคะสาวปานก็นะคะไปดูรถนะคะที่เตรียมซ่อมนะคะที่เตรียมซ่อมนะคะว่า เท่าไหร่นะคะยังไงนะคะเพื่อนก็บอกว่ายังไม่ได้เช็คราคานะคะเดี๋ยวซ่อมดูก่อนนะคะเผื่ออะไรยังไงนะคะเดี๋ยวจะโทรบอกอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะคะของ พี่อ๋อยนะคะที่ให้มานะคะก็เอาไปซ่อมแล้วเดี๋ยวรอนะรอคำตอบจากพรุ่งนี้นะคะว่าค่าซ่อมจะเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็เรียกหาตาชาญด่วนเลยนะคะวันนี้เรียกหาตาชาญด่วน ให้ตาชาญเอาข้าวไปสีให้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะแล้วอยากกินข้าวใหม่นะเดี๋ยวสีข้าวใหม่มาลองกินดูนะคะค่ะว่าจะนิ่มจะอ่อนไหมหรือจะแข็งนะคะสำหรับข้าวนะคะ ปีนี้นะคะ ดูนะคะบรรยากาศนะคะที่กกอกนะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะปลอดโปร่งร่มเย็นนะคะ วันนี้ก็ได้มาเจอพ่อนิ่มแม่ออฟนะคะเบ้นนะคะพอดีไปธุระด้วยนะคะสาปานก็ไปธุระนะคะไป ซื้อของด้วยนะคะก็พอดีเจอนะนะคะ เจอเพื่อน พ่อออฟก็ไปธุระพอดีนะคะ วันนี้ หน่อไม้งาม เดี๋ยวสักหน่อยค่อยหากินข้าวสาปานก็ ยังหนักเลย ปอกให้เรียบร้อยนะคะ ปอกให้เรียบร้อยไปหาแต่เช้าเลยนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งวันนี้จะหั่นเนื้อตากแดดนะคะตากแดดเฮ้ยนะคะอร่อยนะตากแดดนะคะ ซื้อรองเท้าให้เพื่อนคงจะถูกใจเพื่อนแล้วนะคะนี่ ภูรินะคะเบอร์สี่สิบสอง ซื้อให้ ของแม่ก็ซื้อมาดู ซื้อมา ใส่ไปโน่นไปนี่ เพราะว่าหน้าหนาวแล้ว ใส่ถุงเท้าแล้ว พอดี นี่ก็นอนอาบแดดอย่างดีเลยหมาตัวนี้นะคะ ดูลิ้นฟ้าก่อนลิ้นฟ้าหลังบ้านเยอะไหมดกไหม น่าจะดกอยู่หรอก แอบดูนะคะ ว่าจะไปซื้อตะกร้าก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ซื้อตะกร้ามาใส่ถ้วยใส่ชามไว้นะคะ ดูลิ้นฟ้า พญาแย่แย่ ดูลำพญาแย่แย่ลำนี้นะคะ ยาวมากเลย ค่ะก็ฝาก เอฟ ซี นะคะสนับสนุนนะคะสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะฝากสนับสนุนนะคะ ในนามช่องสาวปานกกอกกันเข้ามาเยอะๆนะคะคนละโปสองโปนะคะช่วยกันอุดหนุนนะคะผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นโปรใดๆโปรหน้าหนาวนะคะแต่ละโปรนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นเนาะกาแฟนะคะ ที พี Coffee ที พี โกโก้นะคะ คอลลาเจนนะคะน้องใหม่นะคะสบู่ฮันนี่โซฟนะคะครีมบำรุงผิวหน้าเซรั่มนะคะค่ะช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะคะรัก YouTube ช่องไหนนะคะเมตตา YouTube ช่องไหนนะคะก็ให้ช่องนั้นๆนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะขอสวัสดีค่ะ